ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาท่ามกลางวิกฤต COVID-19 แต่กลับเป็นช่วงปีทองของ PTTEP ราคาหุ้นเป็นขาขึ้นตามทิศทางราคาน้ำมันโลก จนราคาหุ้นพุ่งทำนิวไฮในรอบกว่า สิบ ปี แต่ปัญหาเงินเฟ้อเร่งตัวทำให้ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมมีแนวโน้มชะลอตัว ราคาหุ้นจึงพลิกกลับมาเป็นขาลง ทว่าล่าสุดกลุ่ม OPEC+ ประกาศลดกำลังการผลิตไปจนถึงสิ้นปีนี้ เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าโมเมนตัมที่ดีจากกลุ่ม OPEC+ ลดกำลังการผลิตจะทำให้ PTTEP น่าเข้าไปลงทุนหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น ราคาหุ้น PTTEP หลังจากทำนิวไฮในรอบกว่า สิบ ปีที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเมื่อปลายปีก่อน ก็พลิกกลับมาเป็นขาลงจนลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบกว่า หนึ่ง ปีที่บริเวณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ก่อนที่กลุ่ม OPEC+ จะประกาศลดกำลังการผลิต หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันไปจนถึงสิ้นปีนี้ ทำให้ราคาหุ้นดีดกลับขึ้นมาทำไฮในรอบกว่า สอง เดือน ขึ้นมาเทรดที่บริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท PTTEP เป็นบริษัทในเครือปตท.เรือธงในธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมทั้งในและต่างประเทศ และเป็นหุ้นขนาดใหญ่อันดับที่ สี่ ของตลาดหุ้นไทย ด้วย Market Cap ล่าสุดกว่า หกแสนสามหมื่น ล้านบาท ธุรกิจก๊าซธรรมชาติสร้างรายได้หลักให้กับ PTTEP ด้วยสัดส่วน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด ส่วนที่เหลือราว ยี่สิบหก และ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากน้ำมันดิบและคอนเดนเซตตามลำดับ ผลการดำเนินงานของ PTTEP ฟื้นตัวได้เร็วจากวิกฤต COVID-19 โดยเฉพาะปีก่อนที่ทำรายได้ถึง สามแสนสี่หมื่น ล้านบาท และกำไรแตะ เจ็ดหมื่น ล้านบาท ซึ่งเป็นระดับกำไรที่มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ตามภาวะอุปทานน้ำมันดิบตึงตัวจากปัญหาสงครามรัสเซียยูเครน และความต้องการใช้น้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นตามสถานการณ์ COVID-19 ที่คลี่คลายลง PTTEP นับเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลดี โดยพบว่าในช่วง หก ปีที่ผ่านมาจ่ายปันผลสูงกว่านโยบายมาโดยตลอด ด้วยยิวที่น่าสนใจ ภาพรวมในระดับมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ภาวะเศรษฐกิจโลกส่อแววชะลอตัวจากปัญหาเงินเฟ้อ เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แนวโน้มอุปสงค์และอุปทานน้ำมันดิบในปีนี้ ถูกคาดว่าจะยังคงตึงตัว ทำให้กลุ่ม OPEC+ ประกาศลดกำลังการผลิต หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาร์เรลต่อวัน ไปจนถึงสิ้นปี ช่วยสร้างโมเมนตัมเชิงบวกให้กับหุ้น PTTEP อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์มองว่าเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกระยะสั้นเท่านั้น แต่ระยะยาว PTTEP ยังไม่น่าสนใจ เนื่องจากแนวโน้มช่วงที่เหลือของปีมีสัญญาณชะลอตัว โดยเฉพาะราคาก๊าซธรรมชาติที่มีแนวโน้มปรับตัวลง นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่จึงแนะนำเก็งกำไรระยะสั้นในจังหวะราคาน้ำมันฟื้นตัวเท่านั้น โดยมองว่าหุ้นยังไม่เหมาะกับการลงทุนระยะกลางถึงระยะยาว เนื่องจากประมาณการปีนี้เริ่มมี downside และโมเมนตัมช่วงที่เหลือของปีไม่เด่น โดยงบไตรมาสแรกปีนี้อาจเป็นจุดสูงสุดของปี สะท้อนไปยังประมาณการกำไรที่ปีนี้มีโอกาสประคองตัวถึงโตได้เพียงเล็กน้อย และมีแนวโน้มอ่อนตัวลงในปีหน้า ด้าน PTTEP เปิดแผนปี หกหก ตั้งเป้ารักษา EBITDA Margin ไว้ที่ระดับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใต้สมมติฐานปริมาณขายที่ สี่ล้านเจ็ดแสน บาร์เรลต่อวัน ราคาก๊าซธรรมชาติที่ หกจุดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อล้าน บี ที ยู และต้นทุนต่อหน่วยที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบ ขณะที่การถือหุ้นของต่างชาติผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ พบว่ายังไม่ทิ้งหุ้น PTTEP ถือหุ้นอยู่ราว สามร้อยแปดสิบ ล้านหุ้น คิดเป็นสัดส่วน เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด สำหรับความเห็นใน ไอ เอ Consensus พบว่าเสียงส่วนใหญ่อยากแนะซื้อหุ้น PTTEP ที่ราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ คิดเป็นอัพไซด์ราว หกเปอร์เซ็นต์ การปรับลดกำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC Plus ไปจนถึงสิ้นปีนี้เป็น sentiment เชิงบวกช่วงสั้นเท่านั้น PTTEP จึงถูกมองว่าเหมาะกับการเก็งกำไรตามจังหวะราคาน้ำมันฟื้นตัว ส่วนระยะกลางถึงยาวยังไม่น่าสนใจเข้าไปลงทุน